เรา 15 นาที นะคะ ให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอเรื่องการกำเนิดเอกภพมีเวลาในการชมคลิปประมาณ 2 นาที นะคะ 2 นาที จากนั้นให้ช่วยกันเขียนลำดับเหตุการณ์ของการกำเนิดเอกภพลงในกระดาษ นะคะ กระดาษที่ครูให้ไว้เป็นกระดาษ A4 เมื่อเรียบร้อยแล้ว ภายในเวลา 15 นาทีนะคะ ภายในเวลา 15 นาที กลุ่มไหนเสร็จแล้ว ให้เอางานมาส่งในตะกร้าสีเขียวนี้นะคะ กลุ่มไหนเสร็จแล้วให้เอางานมาส่งในตะกร้าสีเขียวนี้เราแบ่งหน้าที่เรียบร้อยนะคะ การดูคลิปวิดีโอนักเรียนสแกน QR code ซึ่ง QR code ครูใส่ลงไปในใบกิจกรรมแล้วนะคะ พร้อมไหมคะ หาคำตอบให้เจอนะคะ เขียนลำดับเหตุการณ์เข้าใจนะ เขียนลำดับเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดอะไรต่อไปมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเอกภพของเรา โอเค จับเวลาเลยนะคะ เชิญลูก 15 นาที ชมคลิปแล้วแบ่งงานกันทำนะคะ ช่วยกัน